สวัสดีเช้าอันสดใสค่ะวันนี้นะคะ วันนี้พวกเราอ่ามีโปรเจกต์พิเศษเออจะ
จะไปไหนกัน ที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนใช่ไหมก็ไปที่มูลนิธิบ้านสัตว์พิการค่ะ ยังไม่ได้บอกเลยโปรเจกต์พิเศษของเราเพราะว่าอะไร
เพราะว่าอะไรทำทำทำไมเนี่ยวันนี้ไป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 ไหนไปเพื่ออะไรคะ
ทำทำไม อ่าโปรเจกต์พิเศษวันนี้ก็คือเนื่องจากเนื่องในอ่าโอกาสที่น้องๆวง The Seven นะคะเดบิวต์ครบรอบหนึ่งปีทางชาวช่อง ชาวช่องติ่งติงติ่งติงเอ้ยพูดชื่อถูกแล้วเว้ย
เย่
<laughs> ชาวช่องติ่งติงติ่งติงเนี่ยอ่าก็มีโปรเจกต์เล็กๆ ให้น้องๆในการไปทำบุญที่บ้านอ่าอ่ามูลนิธิบ้านสัตว์พิการนะคะ ก็ก็ เป็นโปรเจกต์แบบน่ารักน่ารักมุมีเดี๋ยวด่านแรกเราไปกันที่แมคโครแจ้งวัฒนะไปซื้อของไปซื้ออาหารสุนัขอาหารแมวเตรียมตัวไปบริจาคกันนะคะ จริงๆมีสมาชิกมาด้วยหลายคนเลย อันนี้คันบัสหนึ่ง
ส่งเสียงหน่อย
แล้วก็มีน้องๆบัสหนึ่ง
วัดหนึ่ง
เดี๋ยวมีอีกคันหนึ่งบัสสอง เดี๋ยวไปสมทบกันเจอกันที่เซ็นทรัลแจ้งวัฒน์เอ้ยไม่ใช่เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแมคโครแจ้งวัฒนะค่ะ ไปเลย let's go.
เย้เย้
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no night. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
สามสอง เอ็มไฮเออร์
สวัสดีค่ะพวกเราบ้าน
สวัสดีครับพวกเราบัสสอง อ่าแล้วตอนนี้พวกเรานะคะกำลังจะไปหาอุ้ยนี่นานน่ารำคาญจังเลย
บัตรหนึ่ง น้องน้องน้องแบบ
อืม น้องอยากได้ซีน
อย่าออกกล้องอย่าออกกล้อง
จะไปหาบัตรหนึ่ง
บัตรหนึ่ง
ที่
ที่แมคโคร ที่แมคโครครับเตรียมซื้อของไปให้กับน้องๆที่มูลนิธิ ยังไม่เหมือนยังไม่เหมือน
เราจะไปที่มูลนิธิบ้านสงเคราะห์สัตว์พิการนะคะ เพื่อไปทำบุญเนื่องในวันครบรอบหนึ่งปีเดบิวต์ของ The Seven ดีใจอะไรขนาดนั้นวะ อ่ะ แล้วเดี๋ยว
หนึ่งขวบแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะไปเจอกับบัตรหนึ่งกันนะคะ แล้วเดี๋ยวดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
อะไรขึ้นบ้างระหว่างเดินทางไปที่แมคโครของบัตรหนึ่ง
เออ เออ แล้วเราจะไปตีกับเขาไหม
ไม่เราตีแค่กับคนหนึ่งคนในนั้นคนเดียว
ไม่ ใครอะ
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a tool. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me Alone. I don't wanna play your games, you got me no knife. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight, so tight.
กำลังรอบัสสองนะบัสสองยังมาไม่ถึงเลย ใกล้แล้วแหละ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็เอาไม่ได้บอกเพื่อน เอาละเอาละตอนนี้ ตอนนี้พวกเรา เอ้ย บัสสองนะคะ ถึงที่แมคโครแล้วนะคะ เราจะไปภารกิจของเราตอนนี้ก็คือตามหาบัสหนึ่งนะคะ ว่าอยู่ที่ไหน
I wanna run, but you keep me so tight. There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a toll. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no knife. Don't install my broken heart, don't get in my mind.
ซื้ออะไรไปบ้างนะ
วันนี้เหรอคะก็เราพยายามเน้นที่แบบว่าทางมูลนิธิต้องการเร่งด่วน
อ่า มีอะไรอันนี้
ก็คือพวกน้ำยาฆ่าเชื้อ น้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ พวกอาหารน้องๆทั้งหลาย
อ่า อันนี้
แล้วก็พวกแปรงสำหรับทำความสะอาด
ถุงดำ
ฮัลโหล ฮัลโหล กำลังจะไปหาข้าวกินนะคะ เดี๋ยวก่อนไปหาน้องๆ ไปเติมพลังกันก่อนนะจ๊ะ
โอเค บัสหนึ่ง let's go
Let's go
บัสสองค่ะ เย้
There's no way I can save me. I really wanna try, but nothing gonna make me to feel myself alive. Cause it's easy to be a victim, easy to be a toll. I don't wanna feel my pain through broken bones. Let me alone. I don't wanna play your games, you got me no knife. Don't install my broken heart, don't get in my mind. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound. I wanna run, but you keep me so tight. Your love is toxic, toxic, sweetly poison, sweet lies. Toxic, toxic, it's not just a rebound.
I'm all around, but you keep me so tight, so tight.
ตอนนี้ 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 ตอนนี้
ตอนนี้เราถึง
ตอนนี้เรามาเติมพลังกันที่บ้านริมคลองคาเฟ่นะคะ เย้ ใหญ่มาก เล่นใหญ่มากกูเกลียดทีมงาน ซึ่งริมคลองคาเฟ่ก็คืออยู่ตรงข้ามมูลนิธิบ้านสัตว์พิการที่เราจะมาทำบุญกันมาทำโปรเจกต์กันวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาเติมพลังกันดูซิว่าเรา อ้าวมะนาวเปรี้ยวๆด้วย อันนี้เมนูของพี่อ้อมก็คือข้าวผัดเนื้อแดดเดียว นี่เนื้อเนื้อเขาชิ้นๆเป็นชิ้นๆเลยข้าวผัดสีสวยมากเลยนะ เดี๋ยวชิมกัน อืมดีมาก อืมอร่อยมากเลยเนื้อดีเพราะตอนแรกคิดว่าเนื้อจะแข็งไม่แข็งเลยดีมากอร่อยมาก ให้ดูก่อนเนื้อเปอร์เซ็นต์ น้ำปลาพริกน้ำปลาพริกอย่างนี้ดีน้ำปลาพริกที่ขวดขวด
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกที่ควร ดีมากอร่อย
มีคนบอกว่าอะไรนะ มีกระเฉดอร่อย
มีกระเฉดอร่อยเหรอคะโอ้ยขออนุญาตขโมยของน้องๆจริงเหรอไม่ไงไม่ให้คนอื่นรีวิวให้พี่อ้อมรีวิวเหรอขออนุญาต
พี่ออมอยู่พี่ออม
ขออนุญาตชิมหมี่กระเฉดนะคะ แหวบ นี่กระเฉดกุ้ง หอมมากหอมกลิ่นกระทะแล้วก็แบบ พอดีความเผ็ดกำลังดีเลยอร่อยมากค่ะกุ้งตัวใหญ่ด้วย นี่จุ่ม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 
ใส่ช้อนตะกร้อมาหนึ่ง
เฮ้ยมาตากล้องค่ะตากล้องแบบเอากอมกอมกลมๆนะฮะ หมุนหมุนกันชิมอ่าตากล้องชิมอ่าตากล้องฮะ ชิบรีวิวหลังกล้องค่ะ จ๊อบแจ๊บใช่ไหมดีใช่ไหมอร่อยอร่อยแม่บอกแล้วเวลานี้อร่อยนะอร่อยอร่อย นี่อันนี้อันนี้มีนี่ค่ะ ยำวุ้นเส้นโบราณ นำเสนอเคยกินเปล่ายำวุ้นเส้นโบราณบางคนอาจจะเคยเห็นแต่ยำวุ้นเส้นซื่อๆยำวุ้นเส้นธรรมดา ยำวุ้นเส้นโบราณ ชืบยำ แม่แล้วก็มีส้มตำ ปูปลาปูปลาหน้าอย่างเราต้องปูปลาเท่านั้น
หน้าอินเตอร์อย่างเรา
ปูปลาเขาสั่นโหนกแก้มขึ้นขนาดนี้ หอมปลาปลาปลากินดีปลากินดีอ่ะขออนุญาตขออนุญาตชิมปลาก่อนแล้วกันนะ อืมเริ่มยืนแล้วไม่นั่งแล้วกิน เป็นปลาดีมากส้มตำเยอะๆทุกอย่างดีดีดีทุกคนใครมาแถวนี้ต้องมาโดนเอาไปแล้วนุ่น ยำยำโบราณ รายการอาหารแล้วเนี่ย ขออนุญาตนะคะ มันวุ่นวายไปหน่อยแต่ว่าก็อร่อยดี แต่ว่าแบบนี้บ่อยๆเราได้กิน เงียบ อืมมีอะไรอร่อยมากเลยมากเลยกูนะคะไปกินต่อละ
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.
Took the highs with the lows, I now I'm living my life and I'm doing just fine. Had a moment, I didn't know I now I'm taking my time and I'm doing just fine. Behind these doors, yeah, I can be such a mess now. Ooh, yeah. Forgive me for whenever I'm getting stressed out. Yeah, yeah. Yeah, I know I got my problems, but I don't see what's wrong with them. Cause I'm taking my time, yeah, I ain't perfect. You can tell me that I'm crazy, that won't even faze me. Cause I'm taking my time, yeah, and I ain't perfect. And I ain't perfect.
ฟังเพลงนี้แล้วนึกถึงน้องโย <laughs> น้องโยตอนงานเดบิวต์โชว์พิเศษของน้องโยเพลงอะไรนะ Back at One
ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ เอ็ม บี เค ค่ะทุกคนมาเก็บแฟนโปรเจกต์ครบรอบหนึ่งปีของน้องๆกัน
แล้วเมื่อกี้เราไปไหนมานะ
ไปทำบุญมาไปทำบุญให้น้องหมาน้องแมวมาฮะ
อ๋อที่ไหน ไปดูแล้วเป็นไง เห็นว่ามีน้ำตา
<laughs> โอ้โอเคน้องแล้วสงสารนะแต่อยากให้ทุกคนแบบถ้าเกิดใครมีโอกาสก็แวะไปหาน้องๆกันได้นะคะ
น้ำตา อยากรู้เหมือนกันแต่ว่าเขารับเลี้ยงได้หรือเปล่า
หมายถึงว่า adopt หมาใช่ไหมหรือว่าเรารับมาแล้ว adopt มาเลี้ยงใช่ไหมเออต้องต้องต้องประสานทางมูลนิธิดูนะคะ
แบบรับน้องมาเลี้ยงอ่ะเออ
ก็เดี๋ยวไปดูโปรเจกต์น้องๆกันค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เราพาทุกคนมาเก็บแฟนโปรเจกต์ของน้องๆ World The Seven การเป็นโปรเจกต์ตุ๊กตุ๊กไปดูกันเลยว่าน่ารักขนาดไหนไปดูกันจ้าว้ายให้ดูตั้งแต่คันแรกเลย นี่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะคะ ที่แฟนคลับทำให้น้องๆนะคะ ในวันครบรอบเดบิวต์หนึ่งปี
เป็นยังไงบ้างไปนั่งตุก
เฮ้ยสนุกมาก วันนี้วันวันสุดท้ายพอดีเลยเราก็ได้มีโอกาสได้มาเก็บแฟนโปรเจกต์ของอ่าน้องๆกันก็คือเป็นโปรเจกต์ตุ๊กๆน่ารักอะสนุกอะไม่รู้ว่ามีใครมาเก็บไปบ้างหรือยังนะแต่ว่า
ๆอืม
บอกเลยว่าไปนั่งบนมารอบหนึ่งมันมากไม่ได้นั่งตุ๊กๆมานาน
เออเปิดประสบการณ์เก่า
ใช่ใช่ประสบการณ์เก่านึกถึงตัวเองตอนสมัยเรียนเป็นเด็กๆไงที่ตุ๊กๆคันหนึ่งเราจะอัดเข้าไปหลายๆคนเนี่ย
เออ ไม่ใช่
แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะสองคนก็อึดอัดแล้ว
ไม่เราก็ไม่ได้สองคนเรามีตั้งกี่คนเจ็ดแปดเก้าคน
อ๋อเจ็ดคนมีผู้ชายเจ็ดคนกับเราผู้หญิงสองคน
เออ
<laughs> ก็ก็จริงๆก็เราก็ไปเก็บโปรเจกต์ของน้องๆกันมาครบแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ แอล อี ดี ที่ เอ็ม บี เค นะคะ อันนั้นก็แบบน่ารักมากทำให้น้องๆ แล้วก็น้องๆก็แบบ
ไปเก็บด้วย
มาเออมาเก็บด้วยนะคะ แล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งก็เป็นโปรเจกต์ไปทำบุญที่ มูลนิธิบ้านสัตว์พิการนะคะ โปรเจกต์นี้ก็เป็นของ ชาวช่องชาวช่อง ของชาวช่อง <laughs> ชาวช่องติ่งติงติงติงก็ได้ได้ร่วมกันทำบุญนะคะ แล้วก็มีแฟนคลับด้วยแฟนคลับท่านอื่นด้วยที่แบบว่ามาร่วมสมทบทุนในการทำบุญครั้งนี้นะคะ แล้วก็โปรเจกต์สุดท้ายวันนี้ที่เรามาเก็บก็คือโปรเจกต์ตุ๊กๆนั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใน vlog พิเศษโอกาสหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย